การเมืองนะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย มีการ ไปเริ่มเตรียมตัวกันคือโดยหลักแล้วเนี่ยกลุ่มที่เขาชุมนุมกวนกันเนี่ยเขาจะนัดกันวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชม 14 ตุลาคม แต่ว่าวันนี้ใน 13 ตุลาคมก็ยากคุณผู้ชมก็เขาก็ไปรวมตัวกันก่อนเตรียมสถานที่เตรียมจัดเวทีกันนะครับแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้ซึ่งก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่คนเนี่ยหันมาให้ความสนใจการชุมนุมก่อนที่จะถึงวันนัดนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยวันนัดก็คือ 14 ตุลาคมนะครับ โดย วันนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ วันนี้เนี่ยที่เป็นจุดไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็คือการจับตัวบรรดาแกนนำนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมรวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อย่างน้อยที่เราได้รายงานมาคือ 19 คนนะครับก็คือมีการควบคุมตัวในช่วง บ่าย 3 บ่าย 4 ที่ผ่านมานะครับหนึ่งในนั้นก็คือไผ่ ดาวดินหนึ่งในแกนนำของผู้ชุมนุมนะครับอีกคนหนึ่งก็คือแอมมี่
ค่ะ
เดอะบอตทอมบลูส์นะครับนักร้องดังที่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นหน้าเป็นตาของขบวนการประชาธิปไตยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าหัวค่ำเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันโดยบรรดาผู้ชุมนุมนั้นเขานัดรวมตัวกันที่หอศิลป์นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มารวมตัวกันที่สตช.นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสดนะครับเรามีผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณวศินีพบูประภาพ รายงานตั้งแต่ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ที่หอศิลป์เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องพลอย
สวัสดีค่ะ คุณนพจักรคุณกอย่าค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่หน้าที่ขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะคะ
ค่ะบรรยากาศ
ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาจาก2จุด2ขบวนด้วยกันนะคะ จุดแรกก็คือเดินทางมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เดินผ่านขบวนรถ แล้วก็เดินมาตามถนนหลานหลวงเนี่ยค่ะ จนเพิ่งมาถึงที่นี่เมื่อสักครู่นี้เอง ขณะที่กลุ่มที่รอมาอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นกลุ่มที่มาจากสกายวอล์กสยามสแควร์ค่ะ ซึ่งก็เดินเท้ามา ตอนนี้พวกเขามาบรรจบกันตรงนี้ค่ะ โดยมีหนึ่งข้อเรียกร้องก็คือต้องปล่อยตัว แกนนำนะคะ หรือว่าผู้ร่วมชุมนุมที่ถูกจับตัวไปทั้งหมด 21 คนภายใน 3 ชั่วโมงนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศการชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะคนที่มาร่วมในการชุมนุม
ค่ะตอนนี้บรรยากาศนะคะก็สงบมาสักครู่แล้วนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ มีการตั้งแนวกั้นบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ แล้วก็ตัวของผู้ปราศัยค่ะ ตอนนี้ได้แก่คุณพริษฐ์นะคะ เพนกวิน ก็มีการเข้าประชิดแนวรั้วค่ะ แล้วก็มีการปราศัยกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างต่อเนื่อง แต่สถานการณ์โดยรวมหลังจากที่กลุ่มที่มาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาสมทบแล้วยังสงบค่ะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้พลอยหันกล้องนะครับไปให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับว่า
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือบรรยากาศที่สตช.นะครับคุณผู้ชม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ว่าโดยตอนนี้เนี่ย แกนนำไม่ได้ถูกจับกุมที่นี่ถูกไหมฮะอันนี้คือเข้าไปรวมตัวกันเพื่อแสดงสัญลักษณ์นะครับเพราะว่าส่วนมากในแกนนำที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยจะอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ซึ่ง ทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเขาก็ ออกมารวมตัวกันนะครับบรรยากาศอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่แยกปทุมวันนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้เวลา 19:28 น.นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ฝนก็เทลงมาแต่ว่าก็ยังมีผู้ชุมนุมเดินทางมากดดันเป็นสัญลักษณ์นะครับเพราะว่าวันนี้ ภาพที่เรียกว่าเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหลักเนี่ยน่าจะเป็นภาพที่ไผ่ ดาวดินถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย จุดที่คนนั้นจับตากันก็คือความขัดแย้งระหว่างการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ กับ แกนนำผู้ชุมนุมนะครับทำให้ผู้ชุมนุมนั้นเขาเลยเรียกมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะ มาเรียกร้องนะครับให้ทำการปล่อยตัวแกนนำแล้วก็เรียกร้อง กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแสดงความไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจในวันนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆจากสตช.นะครับ
ค่ะ บรรยากาศตอนนี้มีความพยายามที่จะเจรจากันระหว่างกลุ่มของตำรวจแล้วก็กลุ่มของแกนนำไหมคะน้องพลอย
ค่ะก็คือทางแกนนำนะคะก็มีความพยายามที่จะเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะส่งตัวแทนมาเจรจาค่ะเพื่อที่จะสอบถามว่าจะมีการปล่อยตัวเมื่อไหร่อย่างไรค่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีตัวแทนจากฝั่งตำรวจมานะคะทำให้ตอนนี้ค่ะการปราศัยก็ยังดำเนินต่อไปโดยที่เป็นการปราศัยข้างเดียวยังไม่แน่ชัดว่าจะมีการเจรจาเมื่อไหร่ค่ะแต่ว่าก็มีการขีดเส้นตายนะคะว่าหากไม่ปล่อยตัวภายใน3ชั่วโมงก็จะดำเนินการในขั้นต่อไปค่ะ
ค่ะขั้นต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นต่อไปอันนี้ทางแกนนำยังไม่เปิดเผยนะคะแต่ก็มีการเรียกระดมพลที่บริเวณตชด.ภาค 1ที่จังหวัดปทุมธานีด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเป็นที่ที่คุณไผ่ ดาวดินนะคะมีการไลฟ์สดแล้วก็กล่าวว่าถูกนำตัวไปไว้ที่นั่นค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้พลอยอยู่กับรายการไปยาวๆก่อนเลยนะครับจะได้เห็นบรรยากาศ ที่สตช.นะครับเดี๋ยวเราจะรายงานควบคู่ไปด้วยนะครับคุณวศินีแล้วเดี๋ยวจะตัดสลับกลับไปให้คุณวศินีช่วยรายงานเพิ่มเติมนะครับวันนี้เนี่ยเริ่มเล่ากันตั้งแต่ในช่วงเช้าแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมชุดแรกเดินทางเข้ามาคือทีมงานสหภาพร้อยเอ็ดปลดแอกนะครับเริ่มทยอยมาถึงในพื้นที่นะครับก็เจตนาของเขาเนี่ยตามที่เขาบอกก็คือว่าตั้งใจที่จะเข้ามายึดพื้นที่ปักหลักตั้งเต็นท์ที่บริเวณหน้าร้านแมคโดนัลด์ข้ามโรงเรียนสตรีวิทยานะครับซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ปกติจะมีการนัดชุมนุมกันที่จุดนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเรียนตามตรงก็คือว่าวันนี้เนี่ย13 ตุลาคมเนี่ยมันก็มีพิธีทำให้มันก็เกิดปมขัดแย้งขึ้นมาจนได้นะครับคุณผู้ชมด้วยเงื่อนเวลาที่ 13 ตุลาคมมันต่อกับ 14 ตุลาคมนะครับ พอมาถึงเนี่ย บรรดา กลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ตั้งใจที่จะมีการติดป้ายนะครับตั้งใจที่จะมีการจัดตั้งเวทีกันนะครับมีการติดป้ายยุบสภาภายใต้กติกาใหม่นะครับก่อนที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะนำเวทีชั่วคราวมาติดตั้งกับรถกระบะคันดังกล่าว ระหว่างนั้นนะครับแกนนำคนที่ มีชื่อเสียงอย่างเช่นแอมมี่เดอะบอตทอมบลูส์ก็เดินทางมาถึงนะครับในช่วงบ่ายๆไผ่ ดาวดินนะครับก็เดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ จนถึงช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาคือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการปราศัยกันไปนะบรรยากาศก็ดูไม่ชอบมาพากลแล้วที่ใช้คำว่าไม่ชอบมาพากลเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยหรือว่ากลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ก็จัดเวทีแบบนี้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าตำรวจเนี่ยจะเปิดทางให้จัดเวทีไป
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นมาหลายครั้งและ 4 5 6 7 ครั้งที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น 19 กันยาที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมประชาชนปลดแอกเยาวชนปลดแอก ครั้งไหนก็ตามเนี่ยจัดกันตรงนี้แหละแต่ว่าตำรวจเนี่ยจะปล่อยให้ดำเนินกิจกรรมไปนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผู้ชุมนุมเขามาถึงปุ๊บนะครับพยายามจัดตั้งเวทีปุ๊บปรากฏว่ารอบนี้ดูเหมือนว่าตำรวจเนี่ยจะมีท่าทีที่ไปขวางกั้นนะคุณผู้ชม
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่บรรยากาศมันเป็นแบบที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละก็คือผู้ชุมนุมกับตำรวจนั้นก็มีการ แลกคารมปะทะวาจากันนะครับกินเวลาชั่วโมง2ชั่วโมงคือ ดูแล้วไม่เหมือนทุกครั้งแน่นอนแล้วแหละครั้งนี้นะครับ จนถึงช่วงเวลา 17 นาฬิกาตรงก็ถึงช่วงไฮไลท์จนได้ช่วงเวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์นะครับท่านเป็นผบก.น.6 นะครับ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์ได้เดินทางมาขอเจรจาขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ยนำรถออกจากพื้นที่นะครับแล้วก็นำรั้วเหล็กออกจากบริเวณถนนเนื่องจากว่ากีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยวันนี้ก็คือ 13 ตุลาคมนะครับอย่างที่บอกไป
มีขบวนเสด็จ
ทางตำรวจก็ชี้แจงว่าจะมีขบวนเสด็จหลังจากนี้นะครับ ก็มีบรรยากาศการเจรจากันว่าตกลงควรจะถอยมากน้อยแค่ไหนนะคุณผู้ชม จนสุดท้ายเนี่ยทางตำรวจก็รู้สึกว่ามันต้องดันพื้นที่ออกไปอีกก็พยายามผลักดันออกไปนะครับดันพื้นที่ออกไปอีกเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ยืนเป็น แนวบริเวณแนวรั้วเหล็กนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็รวมตัวตั้งตัวนะครับเอามาขวางกั้นกันเอาไว้นะครับ มีการชู3นิ้วเป็นสัญลักษณ์ก่อนที่จะเปิดเพลงแล้วก็เต้นกันนะอันนี้คือบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่ ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยืนยันว่าจะปักหลักที่นี่และจะไม่คืนพื้นที่นะครับตำรวจเนี่ยได้เสริมกำลังควบคุมฝูงชนประมาณ5กองร้อยเพื่อเข้าพื้นที่ แล้วก็ตั้งใจที่จะเข้าไปเคลียร์นะครับใช้วิธีคล้องแขนกันนะครับเพื่อกั้นเป็นแถวตีเป็นวงกลมเพื่อเข้าถึงรถเครื่องเสียงให้ได้ระหว่างนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็แสดงความไม่พอใจนะครับมีการโห่ร้องพร้อมกับ มวลชนนั้นส่วนหนึ่งก็ได้มีการสาดสีใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยก็คือสีที่ มวลชนนั้นเขาเตรียมเอาไว้แล้วก็เตรียมมาสาดผู้ชุมนุมนะครับ
ค่ะ
ขออภัยมาสาดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเหตุการณ์เนี่ยก็ชุลมุนอย่างมากช่วง 4-5-6 โมงเย็นนะครับสีเนี่ยเลอะไปทั่วบริเวณหน้าแมคโดนัลล์ข้างๆสตรีวิทย์ที่ใกล้กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ แกนนำ2คนหลักก็คือไผ่ ดาวดินแล้วก็แอมมี่เนี่ยก็ยังคงขึ้นรถปราศัยอยู่นะครับขึ้นรถปราศัยยังคงปราศัยในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาธิปไตยอยู่นะครับ ระหว่างนั้นคุณผู้ชมตำรวจก็ได้ประกาศว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยเสร็จสิ้นลงแล้วนะตำรวจเนี่ยขอคืนพื้นที่ขอรื้อเต็นท์และเอาเครื่องเสียงออกขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านการอยู่ที่นี่เนี่ยผิดกฎหมายตำรวจเนี่ยได้ทำการล้อมทั้งข้างหน้าและหลังผู้ชุมนุมเหลือไว้แค่ตรงกลางแล้วนะอันนี้เป็นจังหวะที่เป็นช่วงก่อนที่ตำรวจนั้นจะเข้าไปรวบแกนนำนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมรวมทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อย19คนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจังหวะที่เป็นช่วงสำคัญเลยคือจังหวะนี้คุณผู้ชมก็คือตอนที่ตำรวจนั้นตัดสินใจเข้าไปรวบตัวนะครับ2แกนนำก็คือไผ่ ดาวดินแล้วก็แอมมี่เดอะบอททอมบลูส์นะครับ โดยรายงานเนี่ยบอกนะครับว่ามีการควบคุมนักศึกษาประชาชนแล้วก็แกนนำอย่างน้อย19คนนะครับ นอกจากไผ่ ดาวดินแล้วก็แอมมี่เดอะบอตทอมบลูส์เนี่ยก็มีบรรดาผู้ชุมนุมที่อยู่ที่บริเวณด่านหน้านี่แหละแล้วตามรายงานบอกนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย1คนขณะที่แนวร่วมเจรจาขีดเส้นให้ปล่อยตัวทั้งหมดก่อน1ทุ่มตรงวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเหตุการณ์ช่วงไฮไลท์สำคัญช่วง5โมงเย็นถึง6โมงเย็นซึ่ง มันเป็นช่วงเหตุการณ์ไฮไลท์สำคัญที่กินเวลาเนี่ยแค่ประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้น
อืม
อันนี้หมายถึงช่วงที่มีการ
จับกุมแกนนำ
จับกุมไผ่ ดาวดินจับกุมแอมมี่เดอะบอตทอมบลูส์นะครับแต่ว่าช่วงเวลา 5-6 โมงเย็นเนี่ย สื่อหลายที่เขาก็เกาะติดรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็มีภาพไผ่ถูกลากแบบนี้ ขึ้นรถขังไปนะรถควบคุมตัวไป ทำให้คนที่เขาสนับสนุนฝั่งของไผ่ ดาวดิน สนับสนุนฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเขาเห็นภาพนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้มันทำเกินไปหรือเปล่านะ อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะบอกได้ว่าเอ้ยโอ้โหที่ผ่านมาก็ แหมอยากให้ขอสักวันหนึ่งอะวันนี้เนี่ยขออย่ามากินพื้นที่ได้ไหมอันนี้คือฝั่งของเหตุผลของทางฝั่งตำรวจนะครับว่าเขาให้เหตุผลแบบนี้ในการเข้ามาควบคุมฝูงชนในวันนี้นะครับ แล้วสุดท้ายมันก็เกิดเหตุนี้จนได้นะครับแล้วก็ภาพที่คนแชร์กันมากเนี่ยก็คือภาพนี้นะภาพของการควบคุมตัวไผ่ ดาวดินกับแอมมี่เดอะบอตทอมบลูส์นะหลังจากนั้น ก็มีการเรียกนัดกันที่หอศิลป์ในช่วงเวลา6โมงเย็นถึง1ทุ่มตรง
ค่ะ
นะครับก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงนี่แหละอันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะครับช่วงเวลา6โมงเย็นที่ผ่านมาอันนี้คือเพนกวิน
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ออกมาเรียกระดมนะคะว่าให้มีการชุมนุมกันทันทีที่หน้าหอศิลป์ก็คือทางฝั่งของทนายอานนท์นะคะก็ออกมาไลฟ์สดค่ะว่ามีการชุมนุมด่วนที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยข้อเรียกร้องก็คือว่าขอให้ปล่อยกลุ่มแกนนำอย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ก็เลยทำให้มีประชาชนที่ได้รับสารจากทางการไลฟ์ของทนายอานนท์เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ติดตามข่าวสารอยู่แล้วทางโลกออนไลน์หรือว่าใน Twitter เนี่ยก็เดินทางมาร่วมกันชุมนุมนะคะณขณะนี้เนี่ยจอเล็กของเราก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่เป็นการรายงานสดจากหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่ขณะนี้มีการชู3นิ้วด้วยนะคะ
ครับผมอ้าวทุ่ม 37นะครับคุณวัชนีครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะก็ ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มีการกล่าวถึงเหตุการณ์พฤษภาปี 53 ค่ะ แล้วก็เปิดเพลงนะคะ ถ้าดิฉันฟังไม่ผิดน่าจะเป็นเพลงที่ชื่อว่าเพลง นักรบนิรนามค่ะ แล้วก็ชู3นิ้วค่ะ
ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่คุณวัชนีเดินทางไปถึงเนี่ยคนยังเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมต่อเนื่องไหมครับหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ยินไม่ชัดนะคะ แต่เข้าใจว่าสอบถามถึงจำนวนผู้เข้าชุมนุมใช่ไหมคะ
ครับ
จำนวนผู้เข้าชุมนุมตอนนี้ก็ยาวมานะคะ ตั้งแต่บริเวณสี่แยกพระพรหมนะคะ ยาวมาถึงบริเวณหน้าป้ายสตชเลยค่ะ หลังจากที่ป้ายสตชมุ่งหน้าไปทางแยกเฉลิมเผ่าคนก็ค่อนข้างเบาบางแล้ว แต่ว่าคนจะแน่นหลักๆบริเวณหน้าป้ายสตชค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันนะคะอย่างวันนี้เองเนี่ยค่ะถ้าหากว่าภายใน3ชั่วโมงไม่มีการปล่อยตัวแกนนำตามที่มีการเรียกร้องเนี่ยจะมีการปักหลักค้างคืนชุมนุมกันต่อทั้งคืนเลยไหมคะ
ขออนุญาตใหม่ได้ไหมคะ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยมีการเรียกร้องข้อเรียกร้องเดียวนะคะตอนนี้ขณะนี้เนี่ยก็คือว่าให้ปล่อยตัวของแกนนำผู้ชุมนุมถ้าหากว่าภายใน3ชั่วโมงไม่ปล่อยตัวแกนนำเนี่ยทางกลุ่มของเพนกวินเนี่ยจะปักหลักค้างคืนกันเลยไหมคะคืนนี้
เรื่องของการปักหลักค้างคืนจริงๆแล้วที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ก็ยังมีกำลังบางส่วนปักหลักดูแลรักษาเต็นท์ที่ในตอนแรกเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะค้างคืนกันอยู่ค่ะ ซึ่งเต็นท์ก็ยังตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่ เชื่อว่าหลังจากที่แกนนำจัดการตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แกนนำก็มีการให้คำสัญญาก่อนออกมาว่ายังไงก็จะกลับไปที่เต็นท์อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะคือแน่ๆแหละที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยปักหลักแน่นอนคืนนี้นะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวให้คุณวัชนีจับภาพนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่คุณวัชนีกันต่อนะครับเดี๋ยวไปรายงานภาพรวมแผนการเดิมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมที่เขาวางแผนกันเอาไว้ว่าบรรยากาศวันพรุ่งนี้เนี่ย14 ตุลาคมนะครับโดยความหมายทางการเมืองเนี่ยก็เป็นวันครบรอบนะครับวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งทำให้มันก็มีการนัดชุมนุมกันในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกราฟิกกันหน่อยว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะที่เขานัดรวมตัวกัน
ค่ะ
กลุ่มหลักๆเนี่ยคือฝั่งของประชาธิปไตยฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยเขาก็ใช้ชื่อว่าคณะราษฎร 2063 นะครับ 2563 นะครับคุณผู้ชมเขานัดกัน 14 นาฬิกาตรงก็คือเขาใช้คำว่า 14 นาฬิกาวันที่ 14 ตุลานะก็คือบ่าย 2 ของวันที่ 14 ตุลาก็ให้มารวมตัวกันนะครับคุณผู้ชม 2563 แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ออกมาประกาศชัดเจนเลยก็คือว่าไทยภักดีเขาก็ออกมานัดกันนะครับตอน 5 โมงเย็นหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ย บรรดาคีแมนคนสำคัญต่างๆในด้านฝ้าการเมือง ฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับทั้งพุทธอิสระนะครับคุณศิระเจนจาคะนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะครับแล้วก็ล่าสุดคือคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยต่างก็นัดมาชุมนุมกันทั้งนั้นเลยนะครับรอบๆบริเวณ ที่ท้องสนามหลวงนะครับ ไล่มานะครับเริ่มต้นตั้งแต่ไทยภักดีกลุ่มไทยภักดีเนี่ยนัดที่หน้าวัดพระแก้วนะครับตอน 5 โมงเย็น ถัดจากนั้นนะครับกลุ่มคุณพุทธอิสระนะครับกับคุณศิระเจนจาคะเนี่ยตั้งแต่ 9 โมงเช้าที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
ค่ะ
กลุ่มของคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาเนี่ยคือ 10 โมงเช้านะครับที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ถนนราชดำเนินใกล้ๆกับทำเนียบรัฐบาลนะครับ
อืม
แล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นนัดที่ถนนราชดำเนินนะครับลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรียงไปตามไทม์ไลน์เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมีกลุ่มสนับสนุนรัฐบาลมากันตั้งแต่เช้าก็คือ 9 โมงเช้าที่ลานพระบรมรูปทรงม้าและที่ถนนราชดำเนินนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้น ช่วงบ่ายก็จะมีกลุ่มของคุณสุเทพนะครับก็จะมี 3 กลุ่มก่อนนะ
อืม
แล้วบ่าย2เนี่ยไฮไลท์มันก็ไปจับตาที่กลุ่มคณะราษฎรว่าจะมากันไหมมากันมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนฝั่งของไทยภักดีเนี่ยเขาก็จะมาปิดท้ายตอน 5 โมงเย็นนะครับทั้ง 5 กลุ่มนี้กระจายกัน 5 พื้นที่แต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันมาก
อืม
นะระยะเนี่ยห่างกันไม่เกิน 3-4 กิโลเมตรนะครับในจุดที่แต่ละกลุ่มนัดรวมตัวกันซึ่งที่ผ่านมามันเคยมีบรรยากาศแบบนี้แล้วก็คือว่าไทยภักดีกับประชาชนปลดแอกเนี่ยเขานัดชุมนุมพร้อมกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพอเวลามันเหลื่อมกันก็เลยไม่มีบรรยากาศการปะทะกันนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย ดูแล้วเวลามันแน่นมาก
มันน่าจะ ใกล้เคียงกันมาก
ดูจากตารางมันแน่นมาก 9 โมง 10 โมงบ่ายครึ่งนะครับบ่าย 2 แล้วก็ถัดมาก็คือ 5 โมงเย็น
ค่ะ
ซึ่งโอ้โหก็ไม่รู้แหละว่าพรุ่งนี้ในบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศที่สตช.กันอีกรอบนึงนะครับคุณวศินีครับเชิญครับ
ค่ะน้องพลอยได้ยินไหมคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ฝนตกอย่างหนักค่ะแต่ว่ากลุ่มประชาชนที่มีการชุมนุมอยู่ตรงนี้ก็ยังปักหลักอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการปราศัยต่อเนื่องด้วยค่ะประกอบกับคนที่มาชุมนุมนะคะก็ส่งเสียงตอบรับกับแกนนำที่มีการปราศัยเป็นระยะระยะค่ะ
อื
ครับผมอ้าวขอบคุณคุณวัชนีมากนะครับก็ติดที่หน้าเพจ workpoint today นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่ Twitter ของทาง workpoint today และของคุณวัชนีด้วยนะครับก็จะมีรายงานบรรยากาศอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับว่าตอนนี้ในการชุมนุมเป็นอย่างไรบ้างเรา ก็จะมีผู้สื่อข่าวนะครับเกาะติดบรรยากาศโดยรวมนะครับในวันพรุ่งนี้ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย ที่ ได้เห็นบรรยากาศกันก็คือผู้ชุมนุมเขาก็จะตะโกนกันนะครับว่า อย่าขังเพื่อนเรานะคำว่าเพื่อนเราก็คือทั้งไผ่ ดาวดิน ทั้งแอมมี่ เดอะบอตทอมบลูนะครับแล้วก็ทั้งผู้ชุมนุมแกนนำต่างๆรวมกันทั้งหมด21คนนะครับ ส่วนกลุ่มก้อนต่างๆนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงจุดยืนกันอย่างเช่น DRG นะครับกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยเนี่ยก็บอกว่าพอแล้วกับรัฐบาลที่ตั้งพวกของตัวเองมาช่วยกันสืบทอดอำนาจให้ตัวเองได้กอบโกยผลประโยชน์บนความทุกข์เข็ญของประชาชนพอแล้วกับรัฐบาลที่ขวางทางแก้กฎหมายสูงสุดของบ้านเมืองขวางทางของประชาชนในการไปสู่สิ่งที่ดีกว่าพอแล้วกับรัฐบาลโจรอันนี้กลุ่มแรกนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งกลุ่มนะครับคือมันจะมีหลายกลุ่มนะคุณผู้ชมกลุ่มของนักศึกษาเนี่ยจะมีหลายกลุ่ม อีกหนึ่งกลุ่มก็คือเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ United Front of ธรรมศาสตร์ and Demonstration ก็บอกว่าประกาศจากคณะราษฎรนัดรวมพลกันที่ถนนราชดำเนินบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพราะเราทุกคนเนี่ยคือคณะราษฎรและคณะราษฎรเนี่ยยังไม่ตาย เช่นเดียวกันนะครับกับกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับก็บอกว่า ได้มานัดหมายกันเมื่อรัฐสภาไม่ฟังก์ชันนี่คือเวลาแห่งท้องถนนเราคือนักเรียนเราคือเยาวชนเราคือประชาชนนะครับซึ่งตามเวลานัดหมายเนี่ยก็คือ 14 นาฬิกาตรง วันพรุ่งนี้นะครับ 14 นาฬิกาตรงของวันที่ 14 ตุลา ตามตารางที่เขาบอกไว้ก็คือว่า 16 นาฬิกาตรงเนี่ยจะเดินเท้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าถ้าเกิดว่าจำกันไม่ผิดคุณผู้ชมครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีการนัดหมายกันแต่ก็มีการเปลี่ยนแผนหน้างานซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าวันพรุ่งนี้การชุมนุมนั้นท่าทีจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับข้อความข้อเรียกร้องที่สื่อออกมานั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นที่เขาบอกกันก็คือว่าฝั่งของคณะราษฎรฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเนี่ยนัดกันบ่าย
ค่ะ
2ส่วนคนที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยก็มีนัดกันตั้งแต่เช้า
บรรยากาศตอนนี้หน้าสตช.นะคะก็มีการสาดสีไปที่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะทางด้านของแกนนำเพนกวิน พริษฐ์เนี่ยนะคะบอกว่านี่คือเป็นเพียงแค่กิจกรรมแรกที่จะเกิดขึ้นภายในค่ำคืนนี้นะคะถ้าหากว่ายังไม่มีการปล่อยตัวแกนนำตามที่มีการเรียกร้องนะคะ
ครับอ้าวเนี่ยนะครับ ก็รอจับตาดูกันนะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย ที่คอการเมืองเขาวิเคราะห์กันเขาก็ตอนแรกมองกันว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ผู้ชุมนุมนั้น ไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มสูงขึ้นจากที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวเลขเขาปักกันเอาไว้สักประมาณ 50,000 60,000 คนในช่วงวันที่ 19 กันยายนเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระแสก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่คนนั้นไม่พอใจรัฐบาลเพิ่มขึ้นคือแน่นอนมีคนไม่พอใจไม่เห็นด้วยกับการทำงานของรัฐบาลนะครับแต่หลักๆก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีทั้งเรื่องของกระทิงแดงนะครับเรื่องของทายาทกระทิงแดง
เบาๆลง ค่ะ
เรื่องของการซื้อเรือดำน้ำนะซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ทยอยถอยนะครับทยอยแก้ปัญหาไปทีละอย่างแล้วที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งใน
ใช่
ปัจจัยที่ช่วยทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายก็คือการทำงานของรัฐบาลการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าไม่ไปสุมไฟเพิ่มอ่ะคือผู้ชุมนุมมาทำอะไรก็ปล่อยไปนะอย่าไปสุมไฟเพิ่มอย่าไปจับกุมอย่าไปอะไรให้มันเกิดบรรยากาศที่กระอักกระอ่วนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพอมันเกิดภาพแบบนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องรอจับตาดูกันนะครับวันที่14ตุลาคมวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะจริงๆไปดูฝั่งของทางรัฐบาลบ้างนะคะก็มีการประเมินการชุมนุมก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้เนี่ยทางรัฐบาลเขาก็ประเมินการชุมนุมแล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการชุมนุมวันที่ 14 ตุลานะคะทางฝั่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังบอกอยู่เลยนะคะบอกว่าให้ไปถามตำรวจนะคะก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็ให้ไปถามตำรวจโน่นนั่นคือสิ่งที่นายกเนี่ยตอบกับผู้สื่อข่าววันนี้นะคะขณะที่ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะบอกว่าการชุมนุมที่จะมีขึ้นวันที่ 14 ตุลาคมนี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้กังวลนะคะแล้วก็คิดว่าผู้ชุมนุมคงจะมากันไม่มากคิดว่าเอาอยู่ส่วนเหตุผลที่คิดว่าผู้ชุมนุมไม่มากนั้นพลเอกประวิตรก็บอกว่ากะเอาเองเพราะว่าตอนนี้มีทั้งสองฝ่ายแต่ว่าฟังเสียงจากกระแสแล้วก็คิดว่าคงน่าจะมาไม่มากในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ไม่มีปัจจัยอะไร นี่คือสิ่งที่พลเอกประวิตรประเมินไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การจับกลุ่มแกนนำนะคะที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ
ครับผมก็สัญญาณส่งเสียงชัดนะอย่างนายกก็พูดชัดเลยว่าให้ไปถามตำรวจ แล้วเป็นไงเลยวันนี้ก็ได้ถามตำรวจชัดเจนเลยตำรวจเขาก็จับ่แกนนำเลยนะครับ
ใช
ส่วนการทำงานทางด้านสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยออกมาประเมินเรื่องนี้นะครับก็ยอมรับว่าเป็นห่วงนะครับส่วนข้อมูลของคนที่จะมาร่วมชุมนุมเนี่ยตอนนี้ข้อมูลปัจจุบันมีไม่มากเท่าไหร่ ไม่ถึงหลักหมื่นนะครับแต่ว่าสมช.ก็ย้ำนะครับว่าตัวเลขที่ให้มานั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้เป็นการประมาทไม่ได้เป็นการท้าทายกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ส่วนที่จะมีคนเคลื่อนย้ายมาจากต่างจังหวัดเข้ามาเนี่ยคาดว่าจะมี 40-50 จังหวัด มาจำนวนไม่มากนะครับผู้ดำเนินการเนี่ยเป็นกลุ่มเดิมๆเหมือนครั้งที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นการประเมินของทางสมช.นะครับทางด้านตำรวจคุณผู้ชมพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลอยู่ระหว่างการประสานการปฏิบัติการกับแกนนำการชุมนุมนะครับ เบื้องต้นท่านก็อธิบายเรื่องของโควิดก่อนนะบอกว่าก็หวังว่าจะให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับส่วนเรื่องของจำนวนผู้ชุมนุมเนี่ยตอนนี้ทางการข่าว มีการประเมินแล้วแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้นะก็ตอบ2อย่างหลักๆก็คือเรื่องโควิดกับเรื่องของจำนวนผู้ชุมนุมนะครับอันนี้ก็คือท่านผบชน.นะครับ
ค่ะนี่คือการประเมินไว้ก่อนนะคะที่จะมีเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตาม พอมีเหตุการณ์นี้เนี่ยพี่เอมคนก็เริ่มจับตาแล้วว่าสรุปพรุ่งนี้ที่ประเมินกันตอนแรกว่าคนจะมาไม่เยอะเพราะว่าวันทำงานด้วยนะคะแล้วก็เหตุการณ์ก็ไม่น่าจะมีปัจจัยอะไรอย่างที่พลเอกประวิตรบอกแต่ครั้งนี้เนี่ยมันมีปัจจัยเข้ามาแล้วก็คือเรื่องของการจับกุมแกนนำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามกันว่าจะเยอะจะน้อยขนาดไหนนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ